Wow. This one is traditional food.
Yes.
อ่าทุกคน แลนด์มาร์คของวันนี้เนาะตาเวาอ่าภาพเพ้นตามฝาผนังข้างทาง Hello guys มื้อนี้เนาะเฮายังอยู่ที่ซาบามาเลเซีย ถือว่ามื้อนี้เราจะพาเข้าไปทัวร์ในตัวเมืองอ่ามาเลเซียเนาะซึ่งว่ามันจะเป็นสภาพแบบใดแต่ว่าเมื่อวานอาทิตย์ได้เข้าไปอ่า survey ละ feel มันบรรยากาศคือแบบยุค เก้าสิบหน่อยนึงมื้อนี้ก็เลยแบบแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยนึงอ่ะแต่ว่าตอนนี้เฮาก็เอิ้นรถละเฮาจะไปฮับหมู่เฮาแล้วก็พาให้ เอ่อให้เราพาเข้าไปในตัวเมืองเนาะพาไปเลาะให้เราเป็นไกด์หนึ่งมื้อโอเค go โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่
Two. Yes. Arrive.
มาหับแล้วนี่นาง Hello
Now, look hi.
Hi Hi นางมาแล้วนะจ๊ะ
Cik bilang.
สภาพนาง โอเคทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่เนาะออกไปเดินคาเฟ่ก่อนหลังจากนั้นเราจึงค่อยไปใน town ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเรียบร้อย นี่นะจ๊ะชะนีหนึ่งตัว แล้วก็อีกสองสองตัวฮัลโหลจะไรนี่นะจ๊ะ
Hi. <laughs>
อันนี้เป็นหมู่คนมาเลเซียฮัลโหล
สวัสดีค่ะ Hi.
สวัสดีค่ะ Hi
Welcome to Tawau, Sabah, Malaysia.
โอเค
Yes.
let's go
<laughs>
อันนี้จะเป็นคาเฟ่เนาะเฮามาหาหยังกินกะจิบเบาๆก่อนก่อนที่จะลุยในตัวเมือง What is it? อ่าฮะ มัทฉะนี่นะ three Wow. It's so nice.
You want take picture? One again, again.
นี่นะทุกคน
One, two,
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
nine.
อันนี้เนาะชาเขียวที่เขามักกิน ตัวนี้ Ice Latte no sugar นะ เนาะครัวซองหอมๆเนาะอันนี้เป็นทรัฟเฟิลนะทรัฟเฟิลมัทฉะ อร่อย นี่เนาะ เพื่อนสาวสุดสวย
Oh, you're taking video.
สวยมาก สวยมาก
สวยมาก
สวยมาก นะฮะ กินเข้าไป กินเข้าไป กินเลย สเต็กเข้าไปอีหญิง สเต็กไปซะ สเต็กเข้าไป ทำหน้าฟินฟิน ทำหน้าฟินที่สุดในสามโลกหญิง เอาละทุกคนตาเรากินละ เอามา ชาเขียว ชาเขียวเต็มๆเลยคราฟเฟิลเนาะ อยากให้บ้านเราเริ่มมีขายบ่รู้ว่าบ้านเรามีขายแล้วหรือบ่แต่ว่าอยากให้มีขายนะ อันนี้เป็นคราฟเฟิลชาเขียวเนาะ So nice สวรรค์ของคนทางชาเขียว So nice หอมๆเนาะ มันจะเป็นครัฟเฟิลหอมๆ กับอ่าซอสชาเขียว green tea เนาะ Mantap ใช่ไหม
Mantap. So this one you take many green tea.
Mantap Mantap คือสุดยอดเนาะ ภาษามาเลย Eat.
I don't like too much sweet, but I try first.
Let's eat. <laughs>
Better. Too sweet.
Sweet. <laughs> Nice. ทุกคน อันนี้จะเป็นสปาเกตตี Korean spicy เนาะ อืม นี่นะทุกคน Korean hot spicy spaghetti แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นอ่ารสชาติเกาหลีหรือบ่ เนาะ อืม เส้นมีความเอ่อ al dente หน่อยนึง นะ ตัวนี้จะเป็นไก่ทอด โอเค กะเท่าที่กินอาหารเกาหลีอยู่พี่มาอันนี้ก็มีความเป็นเกาหลีขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าส่วนหลายอาหารเกาหลีอยู่พี่เนาะมันก็จะมีความเป็นแบบ เครื่องเทศสไตล์มาเลเซียเนาะเพราะว่าเวลาเข้าไปร้านอาหารแต่ละอาหารมันจะมีความรสชาติแตกต่างไปถึงว่ามันจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารเกาหลีมันก็จะมีความแบบให้เข้ากับคนท้องถิ่นน่ะ โอเคตัวนี้ก็ ถือว่ามีความเป็นเกาหลีขึ้นมาหน่อยนึงดีกว่า ก่อนเฮากินมีมีเกาหลีแต่บ่มีความเป็นเกาหลีเลย แต่มื้อนี้อันนี้โอเคถือว่ารสชาติแซ่บ อันนี้ก็จะเป็นนาซิกุนิงเนาะ อ่า this one is traditional food.
Yes.
อ่าเนาะเป็น
In Malaysia.
เป็น traditional food เนาะเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่ นี่นะทุกคนเป็น toast เนาะ Ayam chicken.
Chicky chicky.
อ่าฮะอ่า Ayam แปลว่าไก่เนาะภาษานี้อ่าไหลเยิ้ม นี่นะจ๊ะทุกคน อันนี้จะเป็นอ่าอาหารท้องถิ่นนี้เนาะ เป็นอาหารประจำชาติก็ว่าได้ ตัวนี้จะเป็นเอิ้นว่านาซิกุนิง นาซีแปลว่าข้าวเนาะ อันนี้ข้าวเหลืองแล้วก็มีไก่ มีข้าวแบบนี้เนาะ หอม นี่นะจ๊ะทุกคน ยังโอเค รสชาติมันก็จะมีความหอมของเครื่องเทศของเจ้าเนาะแล้วก็อ่า ความกรอบของไก่ข้าวนาซิกุนิ่งบางบางบอนก็เจ้าจะใส่เป็นอ่าเป็นปลาหรือเป็นซีนชนิดอื่นแต่ว่าอยู่ที่เขาบ่กินหมูเนาะแล้วก็ก็เจ้ามักใส่มือกิน เป็นสไตล์การกินของกับเจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้เขาใช้บ่วงก่อน เพราะว่ามาฮ้านผู้ดี <laughs> โอเค นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น toast ไก่
Nah.
อ่า อันนี้ก็จะมีกลิ่นของใบกะหรี่ใบกะหรี่
You eat that one?
อันนี้เป็นใบกะหรี่แต่ว่าค่อนข้างกลิ่นแรงอันที่บ่มักเนาะร้านนี้เนาะ Thank you.
Very nice.
Nice.
<laughs>
Nice. รสชาติมันจะมีความแบบกรุบกรอบของไก่ทอดแล้วก็มีความนุ่มของ toast เนาะแล้วก็มันมันๆของไข่แซ่บไก่อยู่พี่กินแต่ไก่นะทุกคนฝนตกเนาะทุกคนตอนแรกนึกว่าสิไปย่างเล่นในเมืองแต่ว่าตอนนี้ฝนตก Hello.
Raining. <laughs> Cannot go out.
<laughs>
Go.
Yeah.
Okay. Many, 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 many. You see there, you see there. Okay.
นะจ๊ะ
One, two.
อันนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งของร้าน
Okay.
อืมถ่ายรูป
You're you're taking a video.
เรื่องวุ่นๆของชะนีสองนางที่คุยภาษากันไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ
Okay. One more, one more.
นางก็จะจัดแจงท่าให้เรียบร้อย
Right. That's right.
นางก็มาถ่าย
Ah, okay. Your back, make it stand. Can or no? Yes.
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางลงไปชมวิวเนาะแต่ว่าฝนหากกะเซาตกนะทุกคนบรรยากาศข้างหลังก็อันนี้จะเป็นลงไปชมวิวทางลุ่มเห็นไหมบรรยากาศดีเนาะหลังจาก
Look at the back.
อันนี้แหละเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนมักจะดีเสมอ อากาศกำลังดีเลยทุกคนตอนนี้ อากาศแบบเย็นๆสบายใช่ Be careful cause durian will drop to your head. <laughs>
Oh, you. Where?
อ่าทุกคนอันนี้เป็นต้นทุเรียน ทุเรียนเต็มเลยเอาล่ะนี่
Ready, one.
อากาศดีดี
Oh, your face like that.
ส่วนหลายอยู่อ่าซาบาเนาะตาเวาก็จะค่อนข้างมีป่าไม้ธรรมชาติหลาย ค่อนข้างจะเอ่ออยู่กับสัมผัสกับธรรมชาติได้ตลอดข้างทางแหละ แต่ว่าอันนี้ก็อยู่เขตนอกเมืองไปหน่อยนึงห่างจากตัวเมืองก็ประมาณห้าหกกิโลเมตร ประมาณนั้นเนาะแต่อากาศดีดีเย็นพอดีอยู่ แต่ว่ามื้อใดร้อนมันก็ร้อนนั่นแหละ
Ah. Honey.
Video, not picture.
Ah.
<laughs>
Where we at? We are at
นางสวยนะ นางมั่นนะ
Tico White House.
อืม
Seen on Tawau Sabah, yes. Mm. You go in the middle again.
เอาเนาะบ่จบบ่สิ้นเนาะ พาหมู่มาเลเซียมาแล้วแบบ นางก็จัดเต็มถ่ายรูปให้เต็มที่ <laughs> เล่นนางก็แบบ
You you
เอาดอกไม้มาให้ <laughs> อีดอก
Yes. Ah.
อีดอกละหนึ่ง
Okay.
ฮะ
You show me. Yes. Boleh tak?
ท้องฟ้า งาม
Kalau pelancong ke ni ya.
Actually have another one forest. He said just now.
Hmm,
You know
mesti mau
what we call
อ่ะทุกคนตอนนี้เรามาที่ห้างเนาะอืม เนาะในตึกก็จะมีอ่ารูปภาพ
You want, you want?
สถาปัตยกรรมเนาะ
Careful.
ก็รอบๆอันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองของเมืองตาเวาซาวาเนาะมันค่อนข้างจะมีความเป็นคลาสสิกแล้วก็ตึกเก่าค่อนข้างหลาย แสงแดดระวังอ่าหลังจากฝนตกเนาะมันก็จะแบบสวยกะบ้านเมืองของเขาเจ้าก็ค่อนข้างจะแบบมีความเก่าแก่มีความแบบตึกเก่าหลายๆ feel ถ้าเทียบใส่อยู่บ้านเฮาก็น่าจะเป็นอ่าแถวสีหอมหรือหนองด้วงประมาณนั้นเนาะค่อนข้างจะมีความคลาสสิกอยู่หลาย
Have many. Where do you go?
โอเค Jalan jalan
Over here, many. Come.
ว้าว
Over here, Tony, you go. Why you play the water? On me. Sunny. Okay.
มันก็จะ feel แบบเออคล้ายๆภูเก็ตอยู่เนาะทุกคน มันจะมีแบบอ่าภาพ paint ตามฝาผนังข้างทางนะอันนี้ก็จะเป็นตลาดของเขาเจ้าเนาะหมากไม้สดต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นห้างของเขาเจ้าเนาะห้างจะบ่ใหญ่ปานใดมันร้อน อากาศค่อนข้างร้อนเนาะทุกคนตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาย่างในห้าง ให้มันแบบเออเย็นขึ้นก่อนหน่อยหนึ่งแล้วค่อยออกไปย่างข้างนอกอีก ห้างเขาเจ้าก็บ่ได้ใหญ่ก็น้อยๆก็ย่างได้โอเค มันเครื่องก็ส่วนหลายก็จะเป็นเครื่องนำเข้าแล้วก็เป็นเครื่องที่อ่าผลิตอยู่นี่ก็มี Hello
You want to see here?
บรรยากาศในนี่ก็เป็นห้างธรรมแต่ว่าเครื่องหลายเครื่องค่อนข้างหลาย เสื้อผ้าอิหยังต่างๆเขาเจ้าก็เอามาขายอยู่พี้แหละ เครื่องใช้ต่างๆเนาะคือห้างทั่วไปเลย แต่ค่อนข้างน้อย แต่เครื่องค่อนข้างอัดแน่น
Connie, Connie. Connie in, Connie in Tawau Sabah.
คือถ่ายวิดีโอครับมึง
<laughs>
<laughs>
Is this a video?
Yeah.
I'm like, oh, my face in your vlog. <laughs>
<laughs> โอเค ตอนนี้เราจะไป เอ่อ Bataras right? We go to Bataras.
Uh, we are, we are going to Fanika. Fanika is the have many um cheapest things like makeup things.
Fanika. อ่ะฮะ
Yeah.
โอเค Go to jalan jalan ละ
Yes, jalan jalan with these two, Sunny and Connie.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Jalan jalan เอ่อมันแปลว่าอันย่างหรือว่าไปเที่ยวเนาะภาษามาเลเซีย อ่ะ ตอนนี้เราเอิ้น Grab ไปนะอ่า มีสายรุ้งนะจ๊ะ กินน้ำ
Bayan lah,
อ่า ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตลาดนัดแคมป์หาดเนาะ เจอกระจก <laughs>
Already ah?
Yeah, already.
Video, right?
<laughs> Yeah, video.
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นห้างที่เขาเจ้าขายเป็นผ้าพื้นเมืองของเขาเจ้า อันนี้เป็นห้างอินเดียเนาะสไตล์
At around like this, around five.
อ๋อ
Yes.
อันนี้จะเป็นศูนย์อาหาร มันจะมีอาหารหลากหลายเลยเนาะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นหม้องเขาขายสตรีทฟู้ดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ sunset ตะเวนตก เราจะเบิ่งตะเวนตกดินกัน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นอินโดนีเซียเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของวันนี้เนาะ ตาเวา เจอไอ้หนูเด็กดื้อ ปีนเข้าไปลูก เออ ปีน Hello ตาเวา Hello ตาเวา
<laughs> Wait. Oh, <laughs> no, only you guys.
เจอเด็กมึน แต่ว่าเฮามึนกว่านะนี่เนาะกำลังงาม Sunset.
Sunset ko no? You want to stand there? I take your picture.
Yeah. เนาะทุกคน เห็นบ่อ่าฝั่งตรงข้ามฝั่งนั้นก็จะเป็นอินโดนีเซียเนาะ
You go, you go by here.
มันจะบ่นี่มันจะเป็นฝั่งตรงข้ามที่คั่นระหว่างอ่ามาเลเซีย ฝั่งนี้จะเป็นมาเลเซีย และฝั่งนั้นก็จะเป็นอินโดนีเซียเนาะทุกคน เราสสามารถอยู่ฝั่งนี้แล้วเบิ่งเห็นอินโดได้เลย
Okay.
Yeah, in Tawau I have uh, many, many crocodile, <laughs> so be careful.
Go here.
<laughs>
Wait, watch out.
อยากจะบอกว่าทุกคนอยู่ในเห็นน้ำเป็นตาเล่นแบบนี้มีอีแข่หลายเด้อเนาะทุกคน เพราะว่ามาทุกคน
Okay, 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 okay.
อ่าอยู่ในทะเลของตาเวาเนาะซาบาค่อนข้างมีอันแข่หลาย
Oh, alright.
แข่หลายเลยแหละ เห็นน้ำทะเลเป็นตาเล่นบ่ห้ามลงเด็ดขาดเพราะว่ามีแข่แข่ค่อนข้างหลายเนาะอันตรายเห็นมักเห็นเขาจะมักเห็นข่าวที่แบบแข่กินคนอยู่อะทะเลอย่างนั้นนะคือที่นี่เนาะอยู่อ่ะซาบาตาเวาค่อนข้างหลายเนาะเห็นงามๆแบบนี้อย่าสู่หาโดดลงไปเด้อทุกคน ถ้าโดดลงไปตายสถานเดียวเนาะเพราะว่าอีแข่มันหลายเขาอาจจะบ่เห็นตอนนี้เนาะแต่ว่ามันอยู่ในน้ำอันนี้ก็ จะเป็นกระเจ้าเอาของกินมาขาย เพราะว่าวันนี้มันจะเป็นแลนด์มาร์กเนาะ
We are already
Hi guys, <laughs>
we are in
No. โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อ่า
Kubota.
โคโบตะ right?
Yeah.
อ่าโคโบตะเพราะว่าเราจะมาหาอย่างกินข้าวค่ายแรงเนาะแถวนี้ก็จะเป็นอ่ะ
คูโบต้าไม่ใช่คูโบต้ารถไถนานะ
โคโบตะ not คูโบตะโอเคมื้อนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารต่างๆเนาะจะเป็นว่าจังไดวะ มันเป็นร้านร้านอาหารแล้วก็มีอ่า gift shop ต่างๆเช่นว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นมีวัตสันมีอ่าคลินิกต่างๆ อยู่บนนี้เนาะโอเคเราไปหาอย่างกินดีกว่า
You want to taste the food there later?
Later, later.
Okay. Maybe you can order.
Thank you. <laughs>
Wait, we ask first. You only one line?
อ่ะฮะ Yeah.
Yeah.
อันนี้จะเป็นเค้ก
You choose which cake you want.
โคตรอิ่มเลยทุกคน ได้หลาย อาหารได้หลาย คุ้มราคา